สวัสดีครับ <laughs> ต้น มื้อนี้เป็นมื้อเก็บยางครับ ถ่ายสรุปให้เบิ่ง มื้อนี้เป็นวันที่ 21 นะครับ มกราคม 2567 ครับ ครับผม สรุปครับผม มื้อแลงเก็บแล้วครับผม มันก็ได้สมใบยางโลนนะครับ ใบยางน้อย เบิ่งโปยางครับ แต่ละโป แต่ละโป ต้นน้อยก็ได้สมน้อยครับ ต้นใหญ่ก็ได้สมใหญ่ แต่ที่แน่ๆ เป็นที่พอใจอยู่ ยางก็ลดลงพอสมควร ต้นใหญ่ก็ได้สองโป สามโป แล้วแต่ต้นมันนะครับ ครับผม เห็นปะครับ มื้อแลงก็ติด เห็นปะครับ แต่ละต้น แต่ละต้นเป็นจั่งใด แบบใด สองโป สามโป หาย่างเบิ่งครับผม ก็บ่ได้หลายดอกครับ เพราะว่าโปสำรองมันยังเหลืออยู่ครับผม โปสำรองก็ยังเหลืออยู่ คุณครับ สองโป สามโป แต่ละโป แต่ละโป ออกครับผม ยางออก แต่ละต้น แต่ละต้น พาย่างเบิ่งครับ นี่ มันก็สมเหตุสมผลนะครับ น้อยหลายก็ต้องทำใจ เห็นปะครับ ต้นแต่ละโป แต่ละโป ยางแต่ละโป น้อยก็แก่นในเลยต้นนี้ เชื้อราลงครับนี่ เห็นปะครับ ต้นใหญ่จะลงก็ได้นะครับผม ครับผม ก็ได้สมได้ละ พุ่นใบยางเนี่ยพุ่นไปสองเทื่อยังบ่ฮอดพื้นอยู่บางเทื่อ นาลาย โลนคัก ปีนี้เป็นปีเอลนีโญซ้ำแล้งกว่าหมู่ครับผม พาชมสวนครับ ชมสวนก่อนเก็บครับ ก็แล้วแต่ต้นครับ ต้นน้อย โอ้ย มื่น ต้นใหญ่ ตามสมควรครับ สมมาพาควร เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะครับ โปใหญ่นะครับ 1.5 ลิตร เป็นจั่งใดครับ แต่ต้น โปยางแต่ละต้น ครับผม ถ่ายให้เบิ่ง ย่างเบิ่ง เชื้อราลงครับ ราลง เห็นบ่ครับ คันเชื้อราลงนี่ยางจะบ่ค่อยออกเลยเด้ เกือบทุกต้นครับ เชื้อราลงเกือบทุกต้นครับ นึกว่ามีต้นเดียว ต้นที่บ่ลงกะทาเด้อครับ มันติดไปตามมีดกันเด้ ครับผม พอแล้วเนาะครับเนาะ ถ่ายให้เบิ่งครับผม ถามว่าอวดอ้างบ่ ผมก็บ่ได้ทำนองอวดอ้างหรอกครับ คือเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั่นต่อไป เอาจั่งซี้ซะ คันคนบ่มักก็อย่าเข้ามาเบิ่งครับ บ่มีประโยชน์อิหยังกับเจ้า ครับผม ได้สมไอ้เมื่อยอยู่ครับ สมเมื่อยอยู่ ก็ได้สมพาพาควรนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวสิได้ทำการทาหน้ายางแล้วก็สิได้เก็บยางนี่มื้อนี้ ทาหน้ายาง ทาเบิดสวนเลยครับ บ่ได้สนโลกครับ ครับผม ขอบคุณครับ